ในระหว่างการโหวตเปิด 6 ชื่อเลยสส พรรคไทยสร้างไทยเราจะคุ้นแบรนด์ก็คือหน้าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะงดออกเสียงถูกไหมฮะ
อืม
ปรากฏว่าไปไปมา 6 คนนี้ดันไปหนุนคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร
ค่ะ
เป็นนายกรัฐมนตรีเปิดผัง ใบหน้าทั้ง 6 คนขึ้นมาสักนิดหนึ่งแต่ละท่านเป็นสสใครบ้างอะไรยังไง
นี่ค่ะมีคุณชัชวาลแพทยไทยนะคะสส101นะคะถัดมาเลยค่ะคุณรำพูนตันติวณิชชานนท์สสอุบลราชธานีคุณถากรตันทสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อนะคะคุณสุภาพรสลับศรีสสยโสธรคุณหรั่งธุรพลสสอุดรธานีคุณอดิศักดิ์แก้วมงคุณทรัพย์สสอุดรธานีค่ะ
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้คุณถากรตันทสิทธิ์นะครับท่านก็ออกมาอธิบายสสบัญชีรายชื่อนะฮะคือถามว่าทำไมไปโหวตให้คุณอุ๊งอิ๊ง
อืม
คือเอาจริงจุดยืนคุณหญิงสุดารัตน์ท่านชัดเจนอยู่แล้ว
ใช่
ท่านเนี่ยคือไม่ร่วมสังฆกรรมถูกไหมฮะเพราะว่าอยู่ๆการไปจับมือกับพรรคลุงซึ่งคุณหญิงเคยพูดแบบนี้มาก่อนหน้านี้
ค่ะ อืม ใช่
แล้วดูเหมือนกับต้องยอมรับว่า6ท่าน ที่ได้เป็นสสส่วนหนึ่งก็พวกเขาแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือแบรนด์คุณหญิงสุดารัตน์ปรากฏว่าคุณถากรวันนี้ออกมาอธิบาย
ค่ะ อืม
บอกว่าจริงๆแล้วถ้าฟังคำอธิบายของคุณถากรก็มีเหตุผลทำเพื่อชาติอธิบายว่ายังไง
คุณถากรนะคะให้สัมภาษณ์ชี้แจงบอกวันนี้ไม่มีรายชื่อของคนฝ่ายค้านที่เสนอเข้าชิงก็เลยเห็นชอบร่วมกันกับสส ว่าเพื่อให้ชาติเดินหน้าต่อไปได้ ส่วนการที่ยื่นโหวตเนี่ยนะคะโดยเขายืนยันคุณถากรบอกว่าผมไม่ได้เป็นงูเห่าไม่ได้เป็นงูเพราะไม่ได้เป็นมติของพรรคไทยรักไทยที่เห็นชอบให้คุณแพทองธารเป็นนายกแต่เราหารือร่วมกันเป็นมติของที่ประชุมสสที่ไม่โหวตไม่เห็นชอบเพราะไม่เห็นด้วยในหลักการที่จะไม่มีนายกรัฐมนตรี
แล้วนักข่าวก็ถามว่านี่จะเป็นเรื่องการแตกหักกับคุณหญิงหน่อยหรือไม่ปรากฏว่าคุณถากรบอกใครจะไปกล้าแตกหักกับคุณหญิงแต่คุณหญิงสุดารัตน์ไม่ได้ทราบสิ่งที่สสของพรรคจะโหวตเพราะเพิ่งจะมาคุยกันเมื่อช่วงเช้าแสดงว่า6คนไม่ได้นำเรียนคุณหญิงสุดารัตน์เลยเหมือนคุยกันเองถูกไหมฮะ
ใช่ ใช่ ค่ะ
ไหนลองฟังเสียงทางด้านของคุณถากรดูหน่อย
จะพาดหัวข่าวว่า เป็นงูเห่า ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า พรรคไทยสร้างไทยไม่ได้มีมติพรรคเรื่องนี้เลย
กับคุณหญิงสุดารัตน์นี่คือ
ไม่มีไม่ยังเหมือนเดิมครับ
กับคุณหญิงสุดารัตน์นี่คุณหญิงได้ทราบมตินี้ไหมคะของสส
ไม่ได้คุยกันเลยครับแล้วก็เราได้คุยกันเมื่อวานนี้เองเนื่องจากว่าวันที่15เนี่ยก็คือทุกคนก็ทราบกันหมดนะครับว่า วาระการประชุมนี้เป็นเรื่องเร่งด่วน ถูกไหมครับแล้ววันที่16เช้าวันนี้ เราก็คิดเราก็ไม่คาดว่าทั้งหมดเนี่ย จะมีการเลื่อนประชุมออกไปหรือเปล่าที่จะเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีถูกไหมครับซึ่งตรงนี้เราก็มีความคาดหวังว่าถ้ามีการเลื่อนออกไปเนี่ยเราคงจะมีการตั้งหลักเพื่อที่จะเข้าไปประชุมพรรคเพื่อที่จะเข้าไปร่วมในการทำงานร่วมกันว่าจะมีแนวทางในการที่จะออกมาอย่างไร
คิดว่าคุณหญิงจะรับได้ไหมคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ผมไม่รู้ครับก็คงเดี๋ยวพรรคของเราก็คงต้องเข้าไปคุยกันอยู่แล้ว
คุณผู้ชมครับตัดภาพไปที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เลยเพราะวันนี้ท่านยกมือไหว้ขอโทษนะฮะ
ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยใช่ไหมคุณหญิงสุดารัตน์เองพร้อมคณะกรรมการบริหารพรรคแถลงข่าวเนี่ยนะครับสำหรับ6
ใช่
สสลงคะแนนเห็นชอบคุณแพทองธารคุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าเรามีจุดยืนเรื่องประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเรายืนยันว่าเราคือพรรคร่วมฝ่ายค้านการกระทำของสสทั้ง6คนกรรมการบริหารพรรคและผู้บริหารไทยสร้างไทยไม่ได้รับทราบเป็นการกระทำโดยปัจเจกก็คือส่วนตัวโดยภาระการของทั้ง6คนซึ่งอ้างว่าเป็นมติของที่ประชุมสสเราเข้าใจดีว่าเรื่องความคิดความพยายามที่จะมีการดึงเสียงสนับสนุนทางสื่อมวลชนก็ทราบดีอยู่แล้วไทยสร้างไทยอาจจะไม่ได้มีเสียงมากแต่อาจมีเป้าหมายอย่างอื่นในการดึงแต่ก็ไม่ทำให้เราหวั่นไหว
อืม
มีเสียงของคุณหญิงสุดารัตน์ไหนลองฟังดูหน่อยฮะ
พี่ว่า6เสียงอ่ะไม่ได้มีส่วนอะไรที่จะทำให้เขามีความ แข็งแรงอะไรขึ้นมามากเพราะมันสัดส่วนมันห่างกันเยอะอยู่แล้วนะคะ ส่วนจะเป็นประเด็นอย่างที่น้องว่า เอาคืนหรือเปล่านั้นพี่ไม่สนใจอะค่ะ พี่ยืนยัน ว่าพี่ก็ยังทำหน้าที่ฝ่ายค้าน ที่ เป็นฝ่ายค้านที่มีคุณภาพมีคุณธรรมและจะดำรงความเป็นพรรคการเมืองที่ยึดมั่นในระบอบธรรมาธิปไตยก็คือ เราไม่ใช้ความรู้สึก ไม่ใช้อารมณ์ มา เป็นสิ่งที่จะมาทำลายล้างกัน ประเทศนี้เนี่ย ประชาชนยากลำบากพอแล้ว จากการ ความเลอะเทอะ ของการเมือง ที่ผ่านมานะคะ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เดี๋ยวให้กรรมการบริหารพรรคไปพิจารณาแต่อย่าลืมนะฮะถ้าให้กรรมการบริหารพรรคไปพิจารณาคือไม่แน่ใจอย่าลืมว่าอย่างเพื่อไทยไหนเปิดภาพคุณถากรที่ให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่ขึ้นมาคู่ขนานกันด้วยประเด็นก็คืออย่างคุณเฉลิม เนี่ยแกรอให้ขับเลยเพราะถ้าขับเนี่ยการดำรงอยู่ความเป็นสสยังอยู่
อืม ใช่
แล้วสามารถย้ายพรรคได้
อืม
คือเราไม่รู้ว่าทั้ง6ท่านเนี่ยอยากย้ายไหมแต่ณวันนี้ก็คือเขาอ้างว่าจะให้ประเทศชาติเดินหน้าต่อไปได้คือต้องจับตามองคือกรรมการบริหารพรรคถ้าสมมติขับเขาย้ายได้เลยนะฮะ
ค่ะ
หรือจะทำแบบเพื่อไทยไม่ขับแต่ถ้าไม่ขับก็ปล่อยกันอยู่อย่างนี้
อืม
ทั้งหมดนี้เดี๋ยวรอดูต่อแล้วกันนะฮะ